สื่อนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงอาจมี spoil แล้วมันก็อาจจะมีอยู่แล้วเป็นการอ่านที่
แนว
Record Feel
อันไหนไม่ตลกก็ฝืนตลกให้เราหน่อยนะได้โปรด please
ไม่ตลกหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ห้ามตลกสิ
อ๋อเหรอ A-Boutเก๋าเกรดเอ เทตรงหน้าปกแนว ต่อยกันมันสุดยอดสมาแขว
ฮะอะไรแขวๆนะต่อยกันฟันแตกเลยเหรอ
พอพลิกดูข้างหลังแล้ว ถึงกับต้องตกใจ
เอ้าใครทำอะไรอ่ะใครเป็นไร
ไม่รู้มึงเขียนอะไรกูอ่านไม่ออก
โธ่ภาษาของเขาต้นฉบับ
แต่แนวเรื่องเขาบอกว่าเป็นแอคชั่นไง แถมเหมาะสมสำหรับบุคคลทั่วไป พอเปิดดูข้างในก็เจอกับคำอาจารย์อิจิคารามาซา ไอ้นี่มันคงจริงว่าคือมันบ้าจริงๆขอให้สนุกกับการต่อสู้ ของยอดชายซื่อบื้ออย่างอาซากิริชินโนสุเกะที่ขี้โมอยากดังแต่จริงๆแล้วมันเป็นพระเอก
โอ้โหต้องยอมให้พระเอกนะซื่อบื้อนะมันเห็นแก่ตัวใช่ไหมเนี่ยพระเอกคนเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงแต่จริงมันรักเพื่อนใช่ไหม
เข้ามาดูเนื้อเรื่องเลย คอนเทนต์มันมี5 ตอน
อ๋อหมายถึงสารบัญใช่ไหม
อ๋อลืมบอกไปว่ามันคือเล่มหนึ่ง
ปัดโธ่จะจบเพลงอยู่แล้วเพิ่งบอก
งั้นเอานี้แล้วกันเดียวจะเล่าให้ฟัง พวกมาคูตั้งเสียงดังอยู่หน้าห้องน้ำพวกมันยืนค้ำมือดันไปโดนประตูที่พระเอกขี้อยู่
บันไลแล้วมึง
แล้วสุดท้ายไม่สนใจพระเอกพระเอกเครื่องเลยเล่นสะพี่ยับเลยอัดพวกมันกระจายก่อนจะหายไปโรงเรียนชินโนสุเกะอาซากิริเขาเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่งเพิ่งย้ายมาใหม่อยู่ม.ปลายมีซื่อมีเน
อ๋อโรงเรียนที่มีแต่อันตรายใช่ไหมวันแรกก็เข้ามาเกิดความวุ่นวายใช่ป่ะด้วยความเก่าที่พี่แกอยากดังไงออกตัวแรงอยากเป็นตำนานให้คนได้จดจำไงแต่สุดท้ายไม่มีใครสนใจเว้ย <laughs> เขาตีกันอยู่หน้าโรงเรียนเว้ยนะสุดท้ายมีไอ้แว่นคนเดียวที่พูดคุยด้วยไอ้แว่นนะรู้สึกว่าจะชื่อจมูกบานนะรู้สึกนะพระเอกเรียก
อดีตรุ่นพี่เข้ามาหาเรื่องในโรงเรียนพวกหัวโจกคุมโรงเรียนเลยไปต้อนรับรุ่นพี่ถามกลับว่าใครเป็นคนทำให้น้องชายมันหน้าแตกแบบนี้เป็นจังหวะที่พระเอกเซ็งจะกลับพอดีแล้วสักพักก็มีตี นลอยมาตีนอันนั้นเป็นของซึนาฮาระเปิดฉากใส่รุ่นพี่ก่อนด้วยความที่เขาเป็นหัวโจอยากคุ้มโรงเรียนและไม่อยากให้รุ่นพี่ต้องมายุ่งเกี่ยว
ไอ้จมูกบานก็เก่งนะไอ้ไซคิตะเลยนะ นั่นแหละมาช่วยพระเอกใช่ไหมเอาแต่ก่อนหน้านี้ไอ้รุ่นพี่นั่นก็ต่อยพระเอกไม่ใช่เหรอพระเอกถึงกับหงายเลยใช่ไหมอ่ะแล้วก็เจอตีนของ ซึนาฮาระหัวโจกเนี่ยมาเตะให้อีกทีรุ่นพี่ก็เลยยอมเลิกลาแล้วก็กลับออกไปใช่ไหมอ๋อแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องตามดูกันนะรู้สึกว่าพระเอกจะตามไปนะแล้วก็ไอ้รุ่นพี่นั่นก็ถามว่าเอาทำไมเอ็งถึงแกล้งโดนต่อย น่าจะมันละทีเนี้ยตะลึงตึงๆเลยดิพระเอกแกล้งเจ็บอ่ะ
แล้วภาพก็ตัดมา ตรงหน้าไอ้จมูกบาน หน้าตกตะลึงของเซคิตา ภาพตรงหน้าก็คือ รุ่นพี่นั้นนอนตูดโดง เพราะว่าโดนพระเอกเตะสักความเลย ใจของพระเอกจริงๆแล้วเขาอยากดัง แต่พวกที่พูดเรื่องราวมันดันกลับพัง เห็นว่าอยู่ๆก็โดนมีดเสียบจากด้านหลัง เหมือนกับพวกกองโจรสุ่มโจมตี พระเอกโวยวายอยากจะให้ไอ้แว่นแก้ข่าวลือแต่กลับไปยืนถือในดงนักเลงทำว่างมาดว่าพี่ไม่ปลื้มกับการรังแกคนอ่อนแอเลยโดนมาซากิแต่เขาให้ที่ปากเลย
ต่อยไม่ใช่เหรอรู้สึกเหมือนพระเอกจะเห็นว่าคนมาเยอะนะพระเอกก็เลยหนีนะสุดท้ายมาสกิก็โดนลุมยำเละอะ
และในขณะนั้นเอง
พระเอกเนียนพูดว่าลืมของ
พระเอกเอื้อมมือจับคอ
มาสกิแทงมือพระเอกเฉย
กระชากตัวมาซากิข้ามกำแพงออก
โอ้ ไม่งั้นโดนลุมตายเลยนะ
มาซากิถึงกับช็อกตกใจ ไม่นึกว่าจะมีคนช่วยเขาไป ในใจก็ยังคิดว่ายังมีคนที่ช่วยเขาอยู่มาซากิเลยเปลี่ยนความคิดหลังจากนั้นมาซากิก็ตามอาซากิลีหัวเจ้าซื้อนาฮาราก็เข้ามาพอดีกะจะให้พระเอกอยู่แก๊งตัวเองแต่โดนปฏิเสธทำให้ไม่พอใจพระเอกเลยจัดหนักไปหนึ่งที
โอ้เกิดเรื่องระหว่างหัวโจกซึนาฮาระกับพวกพระเอกใช่ไหมโอ้บู๊กันมันเลยทั้ง3คนนะต่อสู้กันนะซึนาฮาระโยนพระเอกตกลงมาจากชั้น3ด้วยโอ้แต่มากิกลับบอกว่า
มันยังไม่ถึงคิวของฉัน
โอ้โหให้ตายสิโคตรเท่เลยในขณะที่กำลังจะไฟกันต่อนะทุกอย่างมันก็เงียบกริบเอาละทำไมอยู่ๆถึงเงียบกริบเหรอก็เพราะคุณฮิคุจิรุ่นพี่ปี3ดันเข้ามาอยู่ที่นี่อ่ะดิโอ้
สถานการณ์เปลี่ยนไป ทุกคนตั้งเงียบครึม เพราะว่าตกใจที่พี่ปีสามมา
โอ้มาคุแล้ว
แล้วก็งงที่เห็นพี่ปีสามทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นอ สายตาจับจ้องไปที่พระเอกของเราว่าทำยังไง พระเอกก็ดันเอามือไปลูบหัว เอาชิบหายแล้วมึงทำอะไรของมึง แล้วทีนี้เกิดเรื่องแน่นอนเลย ต่อจากนี้จะเป็นยังไงทำให้ทุกคนนั้นอึ้งอยู่ กูว่าสวยบันไลมองแน่นอนเลยพระเอก ทำอะไรติงตองไม่เข้าท่ารู้ไหมเขาเป็นใคร แล้วเรื่องก็ตัดมาถึง ตอน บอกติดตามเล่มต่อไป โอ้เพี้ยนเลย
เพี้ยนตั้งแต่แรกแล้ว
โอเค โอเค
ติดตามเล่ม2ตอนนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปัก Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้ว ปักตะไคร้ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์ ครับ